How to ฟิตต้นแขนยังไงให้ได้ผลลัพธ์นะคะ ตามคอมเมนต์ข้างบนเลยค่ะ แคทก็เคยทำแบบนี้มาหนึ่งปี ต้นแขนก็ไม่ลดค่ะ เพราะว่าเราโฟกัสแต่ท่าออกกำลังกายอย่างเดียว แล้วไม่รู้หลักการกินอาหารทำให้กล้ามเนื้อของเรามีไม่มากพอ จึงทำให้ต้นแขนไม่กระชับสักที ทุกคนลองปรับวิธีการกินจากมื้ออาหาร ให้เพิ่มการทานโปรตีนให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอกไก่ไข่ต้ม เนื้อสัตว์สีขาว ถั่วดำถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วขาว ธัญพืชต่างๆ ทานให้ได้สองเท่าของน้ำหนักตัวเรานะคะ ถ้าหากเราทานโปรตีนถึงในแต่ละมื้อในแต่ละวัน ร่วมกับการออกกำลังกายไปด้วย ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเรามาไว ต้นแขนของเราก็จะเล็กลงแล้วก็กระชับมากขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งไอเทมเด็ดของแคทนะคะ ด้วยความที่แคทออกกำลังกายมาสักพักแล้ว ออกแต่ท่าเดิมๆ ไม่เคยใช้อุปกรณ์อะไรเสริมทำให้กล้ามเนื้อบริเวณแขนของแคทไม่พัฒนา ความฟิตก็เท่าเดิม ถ้าหากอยากจะเพิ่มความกระชับต้นแขนให้มากกว่านี้ แคทจะต้องหาอุปกรณ์ช่วยเพิ่มแรงต้าน และนี่เลยค่ะ ห่วงโยคะอุปกรณ์ช่วยทำให้แขนของเราเล็กลงได้ง่าย ๆ แล้วก็กระชับขึ้นด้วย แคททดลองเล่นแล้วโดนต้นแขนดีมากๆ เพื่อนๆลองไปหาเล่นกัน